นะครับ ครับกลับมาอีกครั้งครับเฮียครับ
ครับผม
เอ่อทำไมจึง ได้ตัดสินใจมาติดตั้ง เอ็น จี วี ล่ะครับทั้งทั้งที่แพงกว่าที่อื่นตั้งเยอะ
อ๋อ
ครับ
หนึ่งเพราะว่าที่ เอ็น จี วี เนี่ย
ครับ
เป็นดีเซลกับ เอ็น จี วี โดยเฉพาะ
ครับ
ไม่ไม่มีอย่างอื่นปนนะฮะ
ครับ
ก็เกิดน่าจะน่าจะดี แล้วก็อันที่สอง
ครับ ครับ
เอ่อผมติดตามข่าวสารเนี่ย คุณวสันต์ทำมาตั้งนานแล้ว
ฮะฮะ
ขณะที่มีบางเจ้าที่ทำมาพร้อมๆกันเนี่ยมันไม่ได้ผลก็ล้มหายตายจากไปแต่คุณวสันต์
ฮะทำไมถึงล้มรู้ไหมครับทำไมถึงล้มรู้ไหมครับ
ก็มันไม่สำเร็จอะฮะ
มันไม่สำเร็จแล้วทำทำไมถึงล้มรู้ไหมครับ
ฮะ
ลูกค้าตามรังควานครับ
อ๋อ
เพราะว่ามีหลายร้านเนี่ยดึงช่างผมไปคิดว่าเก่งไง
อ๋อครับผม
คิดว่าเก่งก็
ครับ
ก็ก็ทำงานเขาเรียกว่าทำเหมือนคนตาบอดแล้วคำทางไง ท้ายสุดก็ไปได้ไม่ถึงกระบวนท่าหนึ่งก็เลิกนะครับอ่ะไปต่อเลยครับพี่ครับฮะ
ครับ ของของคุณวสันต์นี่ ก็ทำตั้งแต่
เดี๋ยวเราจะเข้าซ้ายวงแหวนครับ
โน่นมาจนกระทั่ง
ฮะ
ปัจจุบันนี้ก็
ครับ
อายุยืนยาวแล้วก็ผมก็เลยมั่นใจว่าเออยังไงก็ต้อง
ครับ ครับ
มาที่คุณวสันต์นี่จบแน่นอน
ตอบโจทย์ได้นะครับ
ครับตอบโจทย์ได้
อ่า
แล้วก็ถามพรรคพวกที่ติดจากคุณวสันต์ไปเนี่ย
ครับ
ก็ปรากฏไม่มีปัญหาอะไรเลย
ครับ
บางทีติดสองถังแล้วมาเพิ่มอีกถังหนึ่งเป็นสามถังนะครับ
ครับครับ
ก็เออ แล้วปรึกษากับแฟนบอกเอาละไปที่มันดีๆนั่นแหละ
ฮะฮะ
<laughs> แพงช่างมัน
ครับ
แพงแต่ดีครับ
ครับแพงแต่ดีครับก็คือก็คือคือตอบโจทย์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอ่อก็ต้องฝากเป็น
ครับ ครับแพงแต่ดีครับผม ครับ
คติเตือนใจนะครับว่าของอะไรก็ตามนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นของที่เลียนแบบนะครับหรือทำตามนะครับ ก็คงต้องเปรียบเปรยว่าเปรียบเสมือนกับคนตาบอดที่คำทางนะครับ คนตาบอดที่ทำทางแรงไปหรือไม่นะครับก็ท่านก็ลองคิดดูนะครับว่า แนวคิดนั้นนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ กับการจดจำแล้วมาทำนั้นนะครับมันคนละแนวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็น จี วี Development ไม่มีทางตันสำหรับทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถดีเซลที่เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับเราไม่ใช่พูดถึงว่าเทคโนโลยีเก่าเราทำไม่ได้นะครับเนื่องจากเทคโนโลยีเก่านั้นก็เปรียบเสมือนกับ ปืนคกนะครับเทคโนโลยีใหม่ก็เปรียบเสมือนปืนโทมาฮอคนะครับซึ่ง การทำงานนั้นนะครับ ความแรงของปืนนั้นนะครับมันแรงด้วยดินปืนนะครับดินปืนทำให้ความแรงเกิดขึ้นสูงและยิงได้ไกลยิงได้แรงนะครับส่วน ทำงานในรูปแบบ เชิงกลนั้น ปืนคกนั้นนะครับก็ถือได้ว่า แรงแบบโง่ๆนะครับ นะครับ ในระบบโทมาฮอคนั้นเขาเรียกว่าล็อกพิกัดนะครับมีการล็อกพิกัดก่อนยิงนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับเรียกว่าการเหนี่ยวไกทุกครั้งนั้นจะไม่มีข้อผิดพลาดนะครับนั่นคือเรื่องราวของเทคโนโลยีใหม่นะครับสามารถเปรียบเปรยกับรถยนต์ได้อย่างไรนะครับเพราะว่ารถยนต์นั้นนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับหัวฉีดในระบบคอมมอนเรลนั้นนะครับถ้า ผิดเงื่อนไขเขาจะไม่ยิงให้นะครับก็ถือได้ว่า ใน เรื่องราวของการสับหัวฉีดทุกครั้งนั้นในระบบ common rail นั้นถ้าผิดเงื่อนไขไม่ยอมสับให้ ฉะนั้นความแม่นยำ จึงสูงมากนะครับ ก็เป็นการเปรียบเปรยให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับว่า เรื่องราวของเทคโนโลยีนั้นสำคัญชะไหนนะครับทำไมระบบ common rail จึงประหยัดกว่าในระบบเชิงกลนะครับเพราะว่าในระบบเชิงกลนั้น ถูกเผาทิ้งมากกว่าในระบบ ในระบบที่เป็น common rail นะครับ common rail สูญเสียได้หรือไม่นะครับก็สูญเสียได้เช่นเดียวกันนะครับถ้า เซ็นเซอร์ทั้งหลายนะครับถูก ฝุ่นจับนะครับถูกการอ่านข้อมูลที่ไม่เห็นอากาศนะครับ MAP sensor นั้นนะครับ เกิดน้ำมันเขม่าเข้าเกาะเกิดกังนะครับก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ แรงดันใน multi-flow ได้นะครับก็จะทำให้การจ่ายนั้นผิดพลาดเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแล้วในระบบ common rail นะครับท่านผู้ชมจำกันแบบง่ายๆนะครับซึ่งทางผมเรียก เซ็นเซอร์เหล่านั้นว่ายามเฝ้าเครื่องยนต์นะครับถ้ายามเฝ้าเครื่องยนต์ตัวนั้นป่วยนะครับก็ไม่สามารถที่จะประเมินผล ในการคำนวณการจ่ายแบบสัมพันธ์ได้นะครับก็จะทำให้ในระบบนั้นทำงานได้ผิดพลาดเช่นเดียวกันนะครับในระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี นั้นนะครับ ก็ยึดหลักในรูปแบบ common rail นะครับในการทำงานที่ล้อเลียนกันนะครับและก็ใช้ความฉลาดที่เหนือชั้นกว่าในบางส่วนที่สามารถที่จะแย่ง การทำงานของ ดีเซลได้ตลอดเวลาเปรียบเสมือนกับ กัปตันกับผู้ช่วยกัปตันนะครับ รถยนต์นั้นนะครับที่สำคัญนะครับรถยนต์นั้นต้องจำหลักพื้นฐานนะครับว่ารถยนต์คันนั้นๆนะครับ พื้นฐานของกระเพาะ เช่นรถยนต์ทั่วไป กระเพาะของรถยนต์คันนั้นกินสิบกิโลต่อลิตรนะครับ ในความเร็วร้อยกิโลนะครับร้อยกิโล